บรรพบุรุษของเราได้สร้างราชนาวีขึ้นมา มิใช่เพื่อการรุกราน แต่เพื่อเป็นการพิทักษ์ฝั่งทะเลของไทย อันยาวไกลถึง 1,500 ไมล์ทะเล ราชนาวีจึงจำเป็นต้องตระเตรียมเรือ อาวุธยุทโธปกรณ์ ตลอดจนเครื่องจักรกลให้มีสภาพสมบูรณ์ เพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพกำลังรบตั้งแต่ในยามสงบ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ องค์บิดาของฐานเรือไทย ได้ทรงกล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า ธรรมดามีเรือแล้วต้องซ่อมได้เองเป็นหลักของยุทธศาสตร์ ถ้าซ่อมเองไม่ได้ก็ไม่สมควรจะมี
กองทัพเรือมีหน่วยราชการที่มีความสำคัญหน่วยหนึ่ง ในการดำเนินการซ่อมสร้างเรือและดัดแปลงอุปกรณ์การช่าง หน่วยนี้ก็คือ กรมโรงงานฐานทัพเรือสัตหีบ ซึ่งได้มีการพัฒนาก่อตั้งมาตามลำดับ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2517 ได้ยกฐานะเป็น กรมโรงงานฐานทัพเรือสัตหีบ สังกัดฐานทัพเรือสัตหีบ จนถึงปัจจุบัน กรมโรงงานฐานทัพเรือสัตหีบ มีหน้าที่ดำเนินการซ่อม ดัดแปลง แก้ไข ระบบต่างๆของเรือ และอุปกรณ์ทางช่างทุกประเภท ของหน่วยต่างๆ ที่ฐานทัพเรือสัตหีบให้การสนับสนุน โดยมีเจ้ากรมโรงงานฐานทัพเรือสัตหีบเป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ ขึ้นตรงต่อฐานทัพเรือสัตหีบ
ในการจัดส่วนราชการ ได้แบ่งส่วนราชการเป็น3กองคือ กองบังคับการ กองแผนการช่าง กองโรงงาน